ก็ตำนาน ไม้กฤษณาตกน้ำมันนะครับ ก็ ผมก็กำลังติดตามหาสาเหตุที่ต้นไม้กฤษณาตกน้ำมันอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ ต่อไปเราจะใช้วิธีนี้กับต้นไม้กฤษณานะครับ ก็พอรู้สาเหตุแล้วนะครับ ก็เราก็มาใช้กับต้นเล็กต้นใหญ่ได้นะครับ ก็เพื่อนๆ เข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับ ก็นี่ก็ ทำนั่งร้านนะครับ นั่งร้านที่ว่าจะขึ้นไปเจาะกระตุ้นด้านบนนะครับ ก็ผมใช้เชือกมัดนะครับ ก็ความสูงประมาณนี้ ก็เราแลจากข้างล่างเหมือนมันไม่สูงนะครับ แต่ว่าพอขึ้นไปข้างบนก็มันแลเหมือนว่าสูงมาก แต่จริงๆ มันไม่ได้สูงมากนะครับ ก็กำลังจะเจาะกระตุ้นด้านบนนะครับ